กูอดทนอดกลั้นนะ รักนะ ศรัทธาด้วย แต่วันเนี้ยกูไม่ศรัทธาหรอก บอกตรง ไอ้โน้ต สักแต่จะพูดมันไม่ใช่นะโน้ตเอ้ย เล่นต้องเล่นบวกอย่าเล่นลบ มันมีวิธีเล่นอีกเยอะ ชื่อเสียงสะสมมา 20-30 ปีนะถามหน่อยว่าโน้ต ถามหน่อยว่าโน้ต มึงคิดอะไรของมึงวะ กูไม่เคารพแล้วนะ บอกตรง คนอื่นเขามีครูบาอาจารย์คนอื่นเขามี ลูกพี่ลูกน้องเขามีลูกศิษย์ลูกหามึงพูดไปกันนะกันไหนคนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจเปล่า ยุบซะไอ้คำว่าเชิญยิ้มเนี่ยโน้ตมึงเชื่อกู แล้วยังไปตั้งชื่อตัวเองไอ้ลูกตัวเองด้วยไอ้โน้ตจูเนียร์อะไรเนี่ย และแต่ละคนเนี่ยโอ้โห ส้นตีนหมาทั้งนั้นเลยตลกเป็ดตลกไก่โน้ตเอ้ย ขอบอก ไปเล่นหนังเนี่ย กันแน่กันแหนกูอีก อะไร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 ทาตัวเขียวคืออะไรวะ แล้วไปว่าไอ้โหน่งด้วยว่าหนังมึงไอ้นาครักมากมากมากนี่ มันจะเท่าไหร่มันจะเหมือนหลวงพี่เท่ง comeback ไหมโน้ตเอ้ย พอแล้ว โน้ตคนชื่อโน้ตนี่ พอแล้ว ใกล้ไปอันนี้ใกล้ไปเอาออกไปหน่อย เฮ้ย ไกลไปไกลไปไกลไป ใกล้อีกแล้ว แค่นี้นะโน้ต